รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สิ่งที่นิกกี้ถนัดก็คือโอเคมีไอเดียสร้างผลิตภัณฑ์ออกมาเรามีความฝันแหละแต่เราไม่รู้ว่าในการที่เราจะทำความฝันให้เป็นจริงเราต้องเริ่มจากอะไรมาบ้างเนี่ยค่ะ
ครับ อืม อืม
สนับสนุนโดย บริษัทน้ำมันพืชไทยจำกัดมหาชน ผู้ผลิตน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่น สำนักงานกสทช.
เมื่อธุรกิจได้เริ่มต้นขึ้น ก้าวต่อไปของธุรกิจในยุค AEC จะเป็นอย่างไร กับโอกาสทางธุรกิจที่ได้เปิดกว้างขึ้น มาร่วมกันค้นหาคำตอบไปด้วยกันกับเรา กับธุรกิจพิชิต ASEAN สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมวรพงษ์แจ้งจิตครับ
และดิฉันพลอยธนิจราธนวัฒนกุลในรายการธุรกิจพิชิต
ธุรกิจพิชิต ASEAN
ASEAN รายการเดียวค่ะ ที่จะทำให้ธุรกิจของคุณไม่ใช่ประสบความสำเร็จแค่ในประเทศไทย แต่ว่าต้องก้าวไกลไปในระดับ ASEAN ค่ะ
ครับเรามีกูรูผู้มีความรู้ความชำนาญในการทำธุรกิจในกลุ่มประเทศ ASEAN มาให้คำแนะนำและคำตอบกับเจ้าของธุรกิจทุกท่านครับ
ถูกต้องค่ะ และรายการของเรานะคะ ก็ได้พาคุณผู้ชมไปรู้จักกับธุรกิจที่น่าสนใจหลากหลายรูปแบบค่ะพี่เอ
ใช่ครับน้องพลอยครับและวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับปกติน้องพลอยเป็นคนชอบ character ตัวการ์ตูนไหมครับ
โอ้โห ตั้งแต่วัยเด็กนะคะ เชื่อว่าทุกคนต้องมี
ใช่
character ตัวการ์ตูนในดวงใจ พี่เอก็มีเหมือนกัน
เช่นเดียวกันครับเจ้าของธุรกิจในวันนี้ครับมีการสร้างสรรค์จินตนาการผสมผสานกับ
ค่ะ
character ของตัวการ์ตูนได้อย่างลงตัวครับเป็นสินค้าไม่ว่าจะเป็นพวงกุญแจไม่ว่าจะเป็นหมอนหรือแม้แต่ตามออเดอร์หรือตามสั่งครับน้องพลอย
ค่ะ โอ้โหน่าสนใจมาก ๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
ช่วง Business Trend ค่ะพลาดไม่ได้เลยสำหรับผู้บริหารและเจ้าของกิจการทุกท่านพลอยมีข้อมูลดีมาฝากกันค่ะ
ครับ
รวมถึงช่วงท้ายของรายการนะคะ ยังมีเรื่องราวดี ๆ จากสำนักงานกองทุนส่งเสริมความร่วมมือ SME แห่ง ASEAN มาให้ชมกันค่ะ
ครับและนี่คือทั้งหมดของรายการธุรกิจพิชิต ASEAN
ธุรกิจพิชิต ASEAN จากความชื่นชอบในการวาดรูปและชอบงานศิลปะมาตั้งแต่วัยเด็ก จึงเลือกเรียนด้านการออกแบบและแอนิเมชันและนำความรู้มาต่อยอดทำธุรกิจ โดยการผสมผสานงานแอนิเมชันเข้ากับงาน handmade เข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวค่ะ จนกลายเป็นผลงานตุ๊กตาที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ภายใต้แบรนด์ Studioflamingo มาติดตามกันค่ะว่า Studioflamingo ที่ฉีกรูปแบบตุ๊กตาแบบเดิมๆ จะสามารถก้าวเข้าไปพิชิต ASEAN ได้อย่างไร พบกับผู้ที่จะนำพาธุรกิจก้าวไกลไปสู่ ASEAN กับคุณกนิกนันตาคำ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าของไอเดียผลงานความคิดสร้างสรรค์ครับที่ผสมผสาน character ของสัตว์ต่างๆมาเป็นสินค้าและผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ Studioflamingo ครับคุณกนิกนันตาคำหรือว่าน้องนิกกี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเห็นตัวสินค้าแล้วมีจินตนาการความคิดสร้างสรรค์มากเลยนะครับน้องนิกกี้ครับ
ค่ะ
ไปเริ่มต้นมีแรงบันดาลใจทำตรงนี้ได้ยังไงครับ
พอดีนิกกี้เรียนแอนิเมชันมาค่ะเรียนแอนิเมชันเสร็จปุ๊บนิกกี้ก็ได้ขายของที่ถนนคนเดินเป็นสมุดค่ะเป็นสมุด handmade ค่ะตอนประมาณปี
อืม ครับ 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 อืม
ค่ะ แต่แล้วนิกกี้ก็เล็งเห็นว่าสินค้า handmade เป็นสินค้าที่ตลาดกำลังต้องการเลยแล้วก็เป็นสินค้าที่มีทั้งคุณค่าทางจิตใจของคนทำและก็ส่งต่อให้กับผู้รับค่ะ
อืม ครับ
นิกกี้เลยคิดว่านิกกี้น่าจะสร้างอาชีพได้จากสิ่งนี้ค่ะ
อืม
ประกอบกับเห็นที่บ้านค่ะ มีกลุ่มแม่บ้านที่ไม่มีรายได้ไม่
อืมไม่มีงานทำอยู่เฉยๆอยู่ว่างๆ
มีงานทำใช่ค่ะ นิกกี้เลยนำจุดนั้นมาสร้างเป็นพัฒนาเป็น
ครับ
product ใช่ค่ะ
ไม่ได้คิดจะไปทำงานบริษัทหรือเป็นพนักงานเลย
ไม่เลยค่ะตอนแรกนิกกี้คุณพ่อนิกกี้อยากให้นิกกี้เป็นข้าราชการค่ะแล้วก็ทีนี้นิกกี้ก็เห็นว่า
อืม ครับ
ทำไมเราไม่สร้างรายได้จากสิ่งที่เรารักมากกว่า
อืม
ก็เลยเอาเงินที่คุณพ่อให้ไปดาวน์รถ 90,000 บาทมาสร้างบริษัทค่ะมาสร้างบริษัท
เอาเหรอ แต่ให้ไปดาวน์รถก็ไม่ได้เอาไปดาวน์รถเอามาทำอะไรตอนนั้น
ใช่ค่ะมาสร้าง ตั้งบริษัท Studioflamingo จำกัด
อ๋อแรกเริ่มก็ตั้งชื่อนี้เลย
ใช่ค่ะใช่
ชื่อนี้มายังไงครับ
ชื่อนี้เป็นชื่อที่เพื่อนนิกกี้เรียกตอนปี 4ค่ะค่ะเป็นฟลามิงโก้ค่ะก็เลยคิดว่าน่าจะมาเป็นอะไรที่เป็นตัวเองค่ะ
ครับ อืม แล้วนำมาสู่สินค้าที่เป็นตุ๊กตาสินค้าที่เป็นของพรีเมียมอย่างนี้ยังไง
ด้วยความที่เล่าเป็นฟลามิงโก้นะคะเจ้าป่าคือสิงโต
อืม อ่าใช่
นิกกี้เลยอยากปรับภาพลักษณ์ว่าถ้าเจ้าป่ากลายเป็นฟลามิงโก้บ้างล่ะ
อืม
ในป่าจะกลายเป็นความสนุกขนาดไหนมีเอกลักษณ์ประมาณไหนอย่างเงี้ยค่ะก็เลยกลายเป็นว่าเป็น
ครับ ครับ
Studioflamingo ที่ถ่ายทอด character 24 character มาจากตัวฟลามิงโก้เป็นผู้นำ
กลายเป็นสินค้าเป็นหมอนเป็นตุ๊กตาลงตัวได้ยังไง
ตอนที่นิกกี้เรียนนะคะคือ character จะเป็นอะไรที่จับต้องยากมากเลยทำให้ว่าถ้าผู้คนจับต้อง
ครับ
character ที่นิกกี้สร้างขึ้นมาได้ด้วยมือหรือว่าจับต้องเห็น
ครับ อืม
ได้มากกว่าจอนะคะ
มากกว่าเห็นในภาพอืม
มันน่าจะดีค่ะก็เลยเกิดออกมาเป็น character เป็นตุ๊กตาที่โอเคเราลองจำลองให้ได้ไหมว่าตุ๊กตาถ้าสามารถขยับแขนขาได้จะเป็นยังไง
ครับ เรามีฝีมือในการตัดเย็บอะไรมาก่อนไหมฮะ
ไม่มีเลยค่ะ
แล้วไปเรียนรู้ยังไง
เรียนรู้จากกลุ่มแม่บ้านนะคะคือพอนิกกี้ทำบริษัทนิกกี้จะรู้ว่าโอเคเรามีบางอย่างที่เราทำได้บางอย่างเรายังต้องเติมอีกนะอีกนิดนะอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับ องค์ประกอบของเรามีอะไรบ้าง
ใช่ องค์ประกอบของเรามีแค่สิ่งที่นิกกี้ถนัดก็คือโอเคมีไอเดี
มีไอเดีย
ยมีการสร้างผลิตภัณฑ์ออกมาเรามีความฝันแหละแต่เราไม่รู้ว่าในการที่เราจะทำความฝันให้เป็นจริงเราต้องเริ่มจากอะไรมาบ้างเนี่ยค่ะ
ครับ อืม อืมต้องผิดลองถูกอยู่นานไหมครับกว่าจะลงตัว
นานค่ะลองจนดีที่สุดลองทั้ง
อืม
test ทั้งการใช้งานทั้งแจกให้เพื่อนไปใช้งานลองดูว่ากลุ่ม target ของเราจริงๆอ่ะเขามีลักษณะการใช้งานแบบไหนจนมัน
อืม เขาชอบไหมเหมาะกับเขาไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราลองจนลงตัวค่ะ
ลองจนลงตัว นานขนาดไหน
โอ้ใช้เวลาประมาณปีหนึ่งอะค่ะ
เป็นปีเลยแหละฮะเอกลักษณ์หรือความโดดเด่นของชิ้นงานของ
ใช่ค่ะ
Studioflamingo คืออะไรฮะ
จุดแข็งที่เราเห็นได้ชัดก็คือการดีไซน์ค่ะการดีไซน์ของนิกกี้จะเป็นเอกลักษณ์ค่ะ
อืม ครับ
และอย่างที่สองของนิกกี้จะเป็นผ้าที่เป็นพิมพ์จากถั่วเหลืองค่ะเป็นผ้าที่ใช้สารสกัดธรรมชาติก็คือถั่วเหลืองเนี่ยนะคะ
หมายความว่าอย่างไรครับพิมพ์จากถั่วเหลือง
เป็นสีอะค่ะสีที่พิมพ์จากถั่วเหลืองเป็นสกัดจากถั่วเหลืองมา
สีอ๋อ ทำไมถึงคิดว่าต้องนำมาจากถั่วเหลือง
เพราะว่านิกกี้คิดว่าเวลาที่พิมพ์ผ้าค่ะจะเป็นสารเคมีซะส่วนใหญ่
ครับ
ค่ะสารเคมีพวกนั้นคือถ้าเด็กเอาไปกอดหรือระเหยหรือมันระเหยโดนหรืออะไรเงี้ยค่ะเราเลยพัฒนากลายเป็นถั่วเหลือง
อืม อืม
ค่ะ เป็นสีวิ่งจากถั่วเหลืองก็ผ้าเนี่ยเราเป็นผ้าที่ดักฝุ่น
ยกตัวอย่างเช่นตัวสินค้าที่เราเห็นนี่ครับคุณผู้ชมอธิบายนิดนึงครับว่านี่คือตัวการ์ตูน character อะไรยังไง
อันนี้เป็นยูนิคอร์นค่ะเป็นหนึ่งใน
ครับ
24 character ของเราค่ะอันนี้จะเป็นคอลเลกชันที่เรียกว่า
อืม
Draw Something ค่ะ เป็น Draw Something Hero ค่ะ ซึ่งฮีโร่นี่ก็จะเป็นฮีโร่ของเด็กต่างๆค่ะ เป็นเซเลอร์มูน
อืม
เป็น ซูเปอร์ฮีโร่ต่างๆค่ะ
อืม เห็นบอกว่าก็สามารถจะจัดทำตามคำสั่งหรือว่า made to order ของลูกค้าได้
ใช่ค่ะ เราสามารถทำเป็น custom made ได้ ลูกค้าอยากได้แบบไหนหน้าตาแบบไหน
อืม
เราสามารถสั่งได้เป็นตัวเดียวในโลกก็ว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ
อืมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตวางก่อนนะครับ
นี่ค่ะ
เรื่องของดีไซน์เรื่องของการออกแบบไม่ใช่ปัญหาแน่นอนเพราะเราจบมาทางด้านนี้มีความถนัดมีความชำนาญแต่ทราบว่าปัญหาใหญ่น่าจะอยู่ที่เรื่องของฝีมือแรงงาน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เจอปัญหาอะไรแล้วผ่านมาได้ยังไงครับ
คือถ้าเป็นคนปกติหรือกลุ่มคนที่ทำงาน handmade มาก่อนเท่าที่นิกกี้สังเกตเห็นเขาก็จะ
อืม ครับ
เริ่มที่จะพัฒนาไปเป็นการลงเครื่องจักร
อ่าใช่
ไปทำเกี่ยวกับการอุตสาหกรรมมากขึ้น
เป็นอุตสาหกรรมครับ
พอมีปัญหาปุ๊บนิกกี้ยังโฟกัสที่การ handmade อยู่อันนิกกี้เลยแก้ปัญหาโดยการที่จะขยายกลุ่มแม่บ้านไปยังชุมชนไปยังภูมิภาคอื่นๆเนี้ยค่ะ
อืม อืม
เพื่อให้เขามีรายได้ยังไม่พอเรายังมีกลุ่มแรงงานมา support ของเราด้วยเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็สร้างโดยการที่มีการพัฒนาไปสร้างงานไปสอนงานฝีมืออย่างเงี้ยค่ะและทำโครงการขึ้นมาค่ะ
อืม อืมอืม อ๋อเรื่องของฝีไม้ลายมือของเขามีปัญหาไหม
ไม่มีค่ะ เพราะเรามีกลุ่ม แม่บ้านที่เป็นผู้เชี่ยวชาญของเราอยู่แล้ว แล้วเราก็เลยให้กลุ่มเนี้ยไปสอนงาน แต่ว่าพอสุดท้ายแล้วเราก็ยังจะมา QC หรือมาประกอบที่โรงงานเราอยู่ดี
อืม ช่องทางการจัดจำหน่ายล่ะครับเราไปติดต่อผ่านช่องทางไหนบ้างออฟไลน์ออนไลน์หรือว่าเป็นโซเชียลมีเดียที่เขาฮิตกันครับ
เรามีทั้งออฟไลน์ เรามีหน้าร้านของเราเองค่ะ
อ๋อมีช็อป
ค่ะ มีที่เชียงใหม่ค่ะใช่ค่ะ
ที่เชียงใหม่อืม
แล้วก็มีที่กรุงเทพอยู่ที่จตุจักรค่ะ
ครับ
แล้วก็มีการออนไลน์ เป็นช่องทางออนไลน์ก็คือมีทั้ง Facebook มีทั้งเว็บไซต์ค่ะ
Facebook เว็บไซต์
กลุ่มคนที่จะเข้ามาก็คือจะเห็นเราทางเว็บไซต์ออนไลน์มากกว่าช่องทางเดี๋ยวนี้นะคะ
สำหรับคนที่ไม่ได้ใช้โซเชียลมีเดีย
ก็สามารถ
จะไปเจอตามอีเวนต์ได้ไหม
ใช่ได้ค่ะได้ค่ะมีอีเวนต์มีออกบูธด้วยค่ะ
มีการออกบูธด้วย อืมส่วนใหญ่ผลตอบรับช่องทางไหนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด
ก็น่าจะเป็นทางออนไลน์ค่ะ
อืม
เพราะว่าออนไลน์นี้มีกลุ่มคนที่เข้าถึงได้ง่าย แล้วก็เรามีการชี้กลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนที่เราต้องการนำเสนออย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะหาเราได้ง่ายถ้าเขาต้องการนะคะ
ครับ อืม ถือว่าประสบความสำเร็จหรือยังทำมาถึงตรงจุดนี้กี่ปีละ
ประมาณ 2 ปีแล้วค่ะ แต่เราคิดว่าเรายังพัฒนาได้อีก เรายังทำได้อีกค่ะ
อืม การพัฒนาเราพัฒนาไปในทิศทางยังไง
เรายังพัฒนาในด้านของ product หรือพัฒนาในด้านของดีไซน์ไปได้มากกว่านี้นะคะ
อืม ครับ
เพราะเรามีทั้งงานดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ และเรายังมีกลุ่มฝีมือที่เราพร้อมที่จะพัฒนาไปกับเราอีกเนี่ยค่ะ
อืมแล้วตอนนี้น้องนิกกี้พร้อมที่จะขยายตลาดไปประเทศในกลุ่มอาเซียนหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
คิดว่าจะไปประเทศไหนครับ
คิดว่าจะไปสิงคโปร์ค่ะ
ทำไมฮะ
เพราะว่าสิงคโปร์เป็นประเทศที่มีกำลังซื้อสูงค่ะ แล้วสินค้านิกกี้เป็นสินค้าที่เป็น
อืม
handmade เป็นราคาที่กลางอะค่ะ
ครับ อืม
นิกกี้คิดว่านิกกี้น่าจะสร้างโอกาสในช่องว่างตรงนี้ค่ะ ให้มันเกิด โอกาสที่เขาจะบริโภคสินค้าที่เป็น handmade
การเข้าไปเจาะตลาดประเทศสิงคโปร์น้องนิกกี้มีคำถามอะไรที่จะถามกูรูอาเซียนของเราบ้างเชิญครับ
คำถามแรกนะคะนิกกี้จะถามว่าเราควรเริ่มต้นยังไงในการส่งออกสินค้าไปสิงคโปร์ค่ะ
ครับ
แล้วก็คำถามที่2นะคะโอกาสและแนวโน้มของสินค้า handmade ในสิงคโปร์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ
ครับ
แล้วก็3ทิศทางทางเศรษฐกิจและการจับจ่ายใช้สอยของคนสิงคโปร์เป็นยังไงบ้างค่ะ
คุณผู้ชมครับช่วงหน้าเราจะมาติดตามฟังคำตอบและคำแนะนำดีๆจากกูรูผู้มีความรู้ความชำนาญในการทำธุรกิจในประเทศสิงคโปร์มาให้คำแนะนำกับ Studioflamingo ในการเจาะตลาดประเทศสิงคโปร์ครับ
สนับสนุนโดย สถาบันพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ISMEC สำนักงานกองทุนส่งเสริมความร่วมมือ SME แห่งอาเซียน
ด้วยฝีมืองานดีไซน์ที่สรรสร้างผลงานออกมาได้อย่างสวยงาม ฉีกรูปแบบตุ๊กตาแบบเดิมๆ วันนี้เขาพร้อมที่จะก้าวเข้าไปตอบโจทย์ลูกค้าที่ต้องการตุ๊กตาที่ไม่ซ้ำใครในตลาดอาเซียนแล้วค่ะ มาติดตามกันต่อค่ะว่า Studioflamingo จะก้าวเข้าไปพิชิตอาเซียนได้อย่างไร ติดตามรับชมกันค่ะ
คุณผู้ชมครับ Studioflamingo จะไปเจาะตลาดอาเซียนประเทศสิงคโปร์ครับน้องพลอยครับ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่ากูรูจากประเทศสิงคโปร์จะให้คำแนะนำกับคุณนิกกี้จาก Studioflamingo ว่าอย่างไรบ้างค่ะ
เชิญครับ
เราควรเริ่มต้นยังไงในการส่งออกสินค้าไปสิงคโปร์ค่ะ
I think they have an interesting business here in Thailand. Basically, it's a local entrepreneur doing local business. So besides making the product and customizing it, they have to do a lot of local sales and promotion. So if you export a piece of hardware, you only export the finished product, but all the other effort is not there. So I guess if they still want the high-end market like Singapore, they have to narrow down the range, and maybe they just use Singapore as a warehousing. And as a step one, they go on e-commerce and then have a local fulfillment partner who will look after the warehousing, distributing it, delivering it, and collecting the money. Secondly, on the second stage, if they want to really get into the Singapore market more than just exporting finished goods, that means they want to be able to customize, make corporate gift, then they can, on the second stage, appoint a business development partner who will then go and sell their capability of customization and production to the corporate gift market.
โอกาสและแนวโน้มของสินค้า handmade ในสิงคโปร์เป็นอย่างไรบ้าง
On a later stage, if they want to get more intimate into the market, they must recognize that they are not a known international brand. And the Singaporean mentality is that they don't buy a little bit of toys here and there every time they go out shopping. So they tend to be more practical and buy something useful. So one way is that they develop a usable product like a student bag or for young people before they grow up and go out and work and able to afford the top brand. So the student category is where they should begin. For I think generally they don't really too impressed with handmade because by and large, Singapore is a high-tech economy. So the people generally they don't make things at home.
ทิศทางทางเศรษฐกิจและการจับจ่ายใช้สอยของคนสิงคโปร์เป็นยังไงบ้าง
I think for Studioflamingo, this kind of not expensive product, it is recession proof. That means if you make something useful, then if the economy is not doing well, then because you are not an expensive brand, then you will sell better. And if the economy is doing well, so you should not worry too much about economic trend. I think you should worry more about how to step by step get into the market.
เมื่อสักครู่นี้ค่ะเราก็ได้ฟังคำแนะนำดีๆจากกูรูประเทศสิงคโปร์แล้วค่ะพี่เอ
ใช่ครับเรายังมีกูรูจากประเทศไทยด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญการทำธุรกิจในประเทศไทยอาจารย์สุวรรณชัยโลหะวัฒนกุลหรืออาจารย์เสือค่ะ
จากสถาบันพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ ISMED ครับ
เชิญชมค่ะ
ในฐานะกองเชียร์คนรุ่นใหม่ ผมรู้สึกดีใจทุกครั้งที่เห็นนักศึกษา เมื่อจบจากรั้วการศึกษาก็ลุกขึ้นมาเป็นนักธุรกิจ และในวันนี้ Studioflamingo ก็เป็นนักศึกษาอีกคนหนึ่งที่เป็นนักธุรกิจพันธุ์ใหม่ที่ลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบ และผมก็คิดว่างาน handmade ลักษณะแบบนี้ที่เติมเต็มด้วยความคิดสร้างสรรค์จะนำให้ธุรกิจของเขาเติบโตไปได้อย่างแน่นอนครับ สำหรับปัญหาและอุปสรรคสำหรับธุรกิจนี้นะครับอาจจะเป็นความยากในการตัดสินใจ ที่จะเลือกการขยายธุรกิจเป็นแนวทางใดดี ระหว่างการทำเป็น mass production หรือผลิตปริมาณมาก แล้วตอบสนองการตลาดที่ทุกคนเป็นที่ชื่นชอบ หรือจะเลือกการทำการตลาดแบบ niche marketing ที่ตอบสนองกลุ่มลูกค้าเฉพาะ ด้วยการใช้ความคิดสร้างสรรค์ สร้างดีไซน์ที่โดดเด่น และมีเอกลักษณ์ ปัญหาที่ตามมาก็คือว่าจะทำอย่างไรให้ลูกค้าติดตาม และเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Studioflamingo นี้ครับ อย่างที่กล่าวไว้เบื้องต้นทางเลือกที่น้องจะเลือกได้มี 2 เส้นทางที่ชัดเจนมากสำหรับธุรกิจที่มีความคิดสร้างสรรค์เช่นนี้ ถ้านึกไม่ออกลองมาบอก Eastmed ดูครับ ลองดูกันว่าเมื่อทำแผนธุรกิจทั้ง 2 ด้าน ไม่ว่าจะเป็นแบบ mass production ที่ตอบสนองกลุ่มการตลาดแบบกว้าง และขายให้กับทุกคนได้ หรือต้องการทำแบบ niche ที่จำกัดตลาดเฉพาะกลุ่มลูกค้าเฉพาะ อยากทำธุรกิจแบบไหนทำแผนธุรกิจแบบใด ลองติดต่อมาที่ Eastmed ดูครับ
สนับสนุนโดย หลักสูตร The Boss จากสถาบันการบริหารและจิตวิทยา MPI
หลังจากฟังคำตอบและคำแนะนำดีๆจากกูรูประเทศสิงคโปร์แล้วน้องนิกกี้ยังมั่นใจไหมครับว่าจะพา Studioflamingo ไปเจาะตลาดประเทศสิงคโปร์ครับ
มั่นใจค่ะ เพราะนิกกี้เห็นโอกาสในการพัฒนาสินค้าของนิกกี้เองนะคะ แล้วก็นิกกี้จะนำเอาคำแนะนำของทางกูรูที่ให้มาไปพัฒนาเพื่อให้ตอบโจทย์กับลูกค้าที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับเราจะคอยติดตามความสำเร็จของการนำพา Studioflamingo เข้าไปเจาะตลาดประเทศสิงคโปร์ของน้องนิกกี้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับน้องนิกกี้คุณกนิกนานตาคำมาอย่างมากเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
Business Trend สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพลอยและ Business Trend อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ค่ะสำหรับผู้บริหารและเจ้าของกิจการทุกท่านพลอยมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันค่ะ ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามรับชมค่ะ การประกอบธุรกิจของบริษัทนั้นมิใช่เพื่อแสวงหากำไรอย่างเดียวค่ะ ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับหลายภาคส่วน โดยเฉพาะธุรกิจที่ต้องการเติบโตและพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อการดำเนินธุรกิจนั้นส่งผลกระทบ หรือละเลยต่อทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง อันได้แก่สังคมและสิ่งแวดล้อมนั่นเอง แนวคิดของความรับผิดชอบต่อสังคมของธุรกิจ หรือ CSR คือการทำให้ธุรกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม มีความสมดุล อยู่รวมกันได้อย่างยั่งยืน การที่ธุรกิจให้ความสำคัญและดำเนินการในเรื่อง CSR นั้น ธุรกิจยังคงต้องมีความรับผิดชอบต่อผู้ถือหุ้น ในการบริหารกิจการให้มีผลกำไร เป็นที่ยอมรับของสาธารณชน รวมถึงสามารถขยายกิจการให้เจริญเติบโต ในสังคม และชุมชนที่ธุรกิจดำเนินอยู่ในระยะยาวค่ะ อย่างในหลักสูตร The Boss New Era ของสถาบันการบริหารและจิตวิทยา MPI ได้มีโครงการที่พาผู้ประกอบการภาคธุรกิจไปพบปะผู้นำภาคชุมชน เพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างกลุ่ม สถาบัน องค์กร และชุมชน ผ่านการพัฒนาหลักสูตรและเชื่อมโยงพื้นที่แห่งการเรียนรู้ ซึ่งมุ่งเน้นการยกระดับความเข้าใจต่อตนเอง ผู้อื่น และระบบโครงสร้างทั้งหมดของสังคม และโลกที่สัมพันธ์กันอย่างซับซ้อน ผ่านการใคร่ครวญสะท้อนย้อนคิด การรับฟังอย่างลึกซึ้งนำไปสู่การเจริญเติบโตทางด้านจิตวิญญาณ และสุขภาวะทางปัญญาของผู้นำแต่ละคนค่ะ มีหลายตัวอย่างที่จิตใจของนักธุรกิจมีผลต่อระดับการพัฒนาของเศรษฐกิจและสังคม ตัวอย่างหนึ่งคือการพัฒนาคลัสเตอร์สำหรับอุตสาหกรรมต่างๆ รัฐบาลหลายประเทศพยายามส่งเสริมให้เกิดคลัสเตอร์ขึ้น แต่ก็ไม่สำเร็จค่ะ เพราะนักธุรกิจส่วนหนึ่งไม่สามารถก้าวข้ามความรู้สึกที่จะต้องร่วมมือกับคู่แข่ง โดยเฉพาะคู่แข่งที่เล็กกว่า ในอุตสาหกรรมเดียวกันได้ มองว่าการแข่งขันกับความร่วมมือขัดแย้งกัน หรือต้องการหาประโยชน์เข้าตัวเองให้ได้มากที่สุดค่ะ ทั้งๆที่คลัสเตอร์จะช่วยให้ขนาดของอุตสาหกรรมใหญ่ขึ้น ต้นทุนการทำธุรกิจลดลง สร้างฐานสำหรับการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ และสามารถที่จะร่วมกันพัฒนาบุคลากรสำหรับอุตสาหกรรมให้มีทักษะและประสิทธิภาพสูงขึ้นได้ค่ะ ถ้านักธุรกิจไม่เปิดใจที่จะร่วมมือกับคู่แข่งเพื่อชนะด้วยกัน จิตใจของนักธุรกิจจะเป็นอุปสรรคหนึ่งที่สำคัญมากค่ะ ต่อการพัฒนาความสามารถในการแข่งขันของตัวเอง และประเทศในระยะยาว นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผู้บริหารไม่ควรมองข้าม และท่านจะสามารถเรียนรู้เกร็ดเล็กๆ น้อยๆ จากหลักสูตร The Boss ได้ค่ะสำหรับท่านผู้บริหารท่านใดที่สนใจหลักสูตรดีๆ แบบนี้ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.trainingmpi.com ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ Business Trend ในวันนี้ค่ะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้บริหารและเจ้าของกิจการทุกท่านนะคะ และกลับมาพบกับพลอยและ Business Trend ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับน้องพลอยครับความคิดสร้างสรรค์ของเด็กรุ่นใหม่อย่างน้องนิกกี้ครับ
น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะเป็นคนที่ได้นำความรู้ที่ศึกษาเล่าเรียนมานะคะ
ครับ
ไปสร้างเป็นธุรกิจแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยค่ะ
ใช่ครับและที่แน่นอนที่สุดครับเป็นแรงบันดาลใจให้กับเจ้าของธุรกิจอีกเยอะแยะมากมายครับ
ถูกต้องค่ะเสียดายวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ช่วงท้ายของรายการอย่าลืมนะคะ เรายังมีเรื่องราวดีๆจากสำนักงานกองทุนส่งเสริมความร่วมมือ SME แห่งอาเซียนมาให้ชมกันค่ะ
ขอขอบคุณสถานที่สวยๆครับเดอะยาร์ดซอยราชครูครับติดตามชมรายการธุรกิจพิชิต ASEAN ได้ทุกวันจันทร์ 10:30 น.ถึง 11 น.ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการธุรกิจพิชิต ASEAN
ธุรกิจพิชิต ASEAN
สำนักงานกองทุนส่งเสริมความร่วมมือ SME แห่งอาเซียน กองทุนที่ส่งเสริมผู้ประกอบการให้มีอาชีพและรายได้ที่มั่นคง สำหรับท่านเจ้าของธุรกิจร้านอาหาร ที่ต้องการเพิ่มศักยภาพในการบริหารร้านอาหารอย่างมืออาชีพ กองทุนขอแนะนำหลักสูตร บริหารร้านอาหารอย่างมืออาชีพ Restaurant Management หลักสูตรที่จะพาคุณไปเจาะลึกการทำธุรกิจร้านอาหารในทุกแง่มุม จากกูรูผู้คร่ำหวอดในวงการธุรกิจร้านอาหารมามากกว่า 20 ปี ซึ่งจะเปิดอบรมในวันอาทิตย์ที่ 9 สิงหาคมนี้ ท่านใดที่สนใจสมัครเข้าร่วมอบรมในหลักสูตร บริหารร้านอาหารอย่างมืออาชีพ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทร 08 9933 4784 หรือ 08 4884 5050
คือคนไทยมีฝีมืออยู่แล้ว ด้านการเย็บผ้าอยู่แล้ว
อ่าใช่
ด้านการทำ
ใช่
handmade อยู่แล้วนี่ค่ะนิกกี้ก็เลยมาลองดูว่ามีจุดกึ่งกลางไหนที่เราสามารถทำให้ภาพในฝันเรากับความเป็นจริงมันเชื่อมต่อกันได้บ้าง
ครับ อืม ทำไมเราคิดว่าเราต้องมานั่งทำตุ๊กตาขาย
นิกกี้ว่าจินตนาการมันเกิดขึ้นจากเด็กอะค่ะ เกิดขึ้นจากการได้จับต้องสิ่งที่เขาเพิ่งเห็นครั้งแรก อย่างเช่นตุ๊กตาเป็นหมอนเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ